สามช่องเหรอคะกริยาสามช่องเนี่ยเป็นตัวที่คอยบอกเอ่อถึงอดีตปัจจุบันอนาคตในการพูดถึงเรื่องเอ่อ sentence นะคะ คือประโยคของภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะต้องรู้จักกับคำกริยาสามช่องนะคะกริยาสามช่องนี่จะใช้ในรูปแบบของเอ่อปัจจุบันนะคะ อดีตแล้วก็อนาคตนะคะ อยู่ใน tense ของภาษาอังกฤษนะคะ เป็นประโยคที่จะต้องรู้จักวิธีการผันนะคะ การใช้ให้ถูก สามช่องมีรูปแบบอย่างไรนะคะ ก็มีรูปแบบ มีหลักการจำรูปแบบเนี่ยไม่ยากนะคะ รูปแบบแรกก็คือเป็นคำที่เขียนหรือรูปร่างลักษณะของคำเนี่ยเป็นคำเดียวกันทั้งสามช่องเลยนะคะ เช่นคำว่า read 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 นะคะ ตัวนี้จะเขียนเหมือนกันทั้งสามช่องเลยนะคะ รูปแบบที่สองก็คือใส่ ed ข้างหลังนะคะ เช่นคำว่า walk ก็เป็น walked walked เติม ed ข้างหลังนะคะ ออกเสียงเถอะ ส่วนรูปแบบที่สามก็คือเปลี่ยนรูปไปเลยค่ะ ค่ะ จะมีสามรูปแบบนะคะ เช่น do did done อย่างนี้นะคะ คือเปลี่ยนรูปแบบไปเลยช่องเนี่ยค่ะจะประกอบไปด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นปัจจุบันนะคะ เอ่อ เราก็จะเรียกว่า verb ธรรมดานะคะ ส่วนกริยาช่องที่สองก็จะเป็น past นะคะ past นี่จะใช้ในรูปแบบของอดีตนะคะ ส่วนกริยาช่องที่สามก็จะเป็น past participle นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นฟอร์มของบางตัวก็จะคล้ายกับช่องที่สองนะคะ แต่บางตัวนี้ก็จะเป็นรูปไปเลยค่ะ แต่วิธีการใช้เนี่ยเราจะนำไปใช้ในประโยคที่เป็น tense นะคะ